สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ก็วันนี้นะคะ บรรยากาศก็จะแบบนี้เลยนะคะ คือจ๋านอนอยู่ในมุ้งแหละเนาะแต่ว่าก็พอดีรวบรวมข้อมูลได้แล้วก็เลยจะเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้เลยละกันนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะได้มาลุ้นกันเนาะว่าหวยจะออกตัวไหน แต่ว่านะ วันนี้นะแล้วคราวเนี้ยมันมีแนวทางมาว่าถ้านะคะ67อะตอนนี้มันอั้นใช่ไหมมันหาซื้อยากหาซื้อไม่ได้แล้วเขาบอกว่า ตัวนี้นะคะเลขตัวนี้น่าจะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นตัวไหนแต่ถ้าถามว่า6กับ7ขออภัยนะคะ6กับ9มันตัวเดียวกันใช่ไหมจ๋าชอบเหมือนกันนะคะ9779แล้วคราวนี้ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เลยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะจ๋าจะมาบอกนะคะว่าจ๋าซื้อเลขตัวไหนบ้าง ก่อนอื่นเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าแนวทางวันนี้ที่จ๋านำมาฝากเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นเหนือเมฆนีออนที่หลายท่านถามมานะคะ ส่วนแอดปิยะนะคะก็คือตอนนี้รอก่อนนะคะคือว่าแอดเขาบอกว่า ข้อมูลอะใกล้เสร็จแล้วก็รออีกนิดนึงนะคะถ้าข้อมูลออกมาแล้วเดี๋ยวจะรีบลงให้เพื่อที่จะไปหาซื้อกันนะคะแล้วก็ จะเป็นแนวทางทั้งหมดเลยนะคะที่วันนี้เอามาฝากนะคะเดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันก่อนนะคะแล้วจ๋าก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนเลยที่เข้ามาติดตามนะคะพรุ่งนี้นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าหวยตัวไหนมันจะออกแล้วก็จะเข้านะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะสำหรับเม็ดเดียวถล่มเจ้ามือวันนี้นะคะชุด3ตัว1 2 7 5 3 1 1 0 8ล่างนะคะจะให้มา3 4 5 1แล้วก็8 7นะคะอันนี้คือสำหรับชุดถล่มเจ้ามือถ้าใครชอบก็จัดได้เลยนะคะจะเป็นชุดบนชุดล่างต่อมาสำหรับหวยพี่หมื่นนะคะ วันนี้คู่เน้นนะคะจะเน้นที่4994คู่ฟันจะเน้น5995คู่เด่นจะเน้น48กับ84นะคะสำหรับใครที่เป็น
คะ
FC ของพี่หมื่นนะคะก็เอาไปลุ้นกันดูสำหรับฟันธงชุดเดียววันนี้ถ้าฟันนะคะจะฟัน62ก็อย่าลืม26ซึ่งจะเป็นคู่โต๊ดกัน สำหรับใครที่เป็นFC นะคะของเจ๊ฟองเบียร์งวดนี้นะคะวิ่งรูด2กับ3ถ้าฟันหางเดียวเลยนะคะฟัน3เนาะ25 27 29 37 38ถ้าเม็ดเดียวนะคะเน้นๆ35 935ที่ลงไปให้แล้วนะคะ สำหรับโค้งสุดท้ายแอดยุทธนะงวดนี้นะคะชุด3ตัว446นะคะส่วนล่างนะคะชุดเดียวเลย85แต่85นะคะ ดังมากนะดังมากช่วงนี้ สำหรับวิ่ง6ลูด8นะถ้าตัวเน้นนะคะดูที่วงไว้นะคะสีแดงเนาะอาจจะเน้น6 7ส่วน3ตัวจะเน้น6 8 3สำหรับใครที่ชอบเลขเบิ้ลก็ให้ระวังไว้นะคะ66กับ77เม็ดเดียวตัวฟัน67สำหรับนะคะน้องเฟย์นะคะเอ็นเฟนะงวดนี้สรุปบนนะคะจะสรุปที่16กับ17ถ้าล่างนะคะจะสรุปที่20แล้วก็50ส่วนตัวรองนะใครชอบก็จัดเลยแอดหนุ่มนะงวดที่แล้วนะคะงวดก่อนให้3มานะคะงวดนี้ให้5งวดวันที่1กันยาเข้าที่75ส่วนงวด16กันยานะล่างตัวเดียวให้7นะคะให้มาชุด2ตัวจะเป็น73 76 78 76นี้ตัดออกเลยนะคะหาซื้อไม่ได้จริงๆนะก็จะเหลือ73แล้วก็78เบิ้ล77นะคะหวยฝันให้ติดเอาไว้นะคะนั่นก็คือ12หลายคนนะคะบอกว่ามีคนบอกมาว่าล่างนะคะงวดนี้ จะออก97ที่ว่า67ซื้อไม่ได้ให้ซื้อ97แทนนะคะต่อมาสิงห์ขนองนาเลขนี้นะคะที่หลายท่านควรติดตาม วิ่งบนนะคะ4 5 1นะคะกับ4 7 1นะ ชุด2ตัว3ตัวเพื่อนๆดูเลย2ตัวก็จะเป็น1 2 1 7 3 2แล้วก็3 7นะอันนี้คือแนวทางตัวเลขที่เอามาฝาก ชุดเดียววัดใจวัดดวงนะ4 9 3อันนี้วัดดวงนะคะ2ตัว47กับ49อันนี้ชุดเดียวเลยถ้าใครชอบนะคะก็จัดเอาไว้ได้ส่วนแอดจิมนะคะแอดจิมพารวยนะคะ งวดนี้สายด่วนรัฐบาลนะ5 9 2 2ตัว92กับ57นะคะอันนี้ของแอดจิมพารวยเนาะต่อมา ชุดสรุปนะคะชุดสุดท้ายก่อนสรุปเลยบนนะ8 6 5 2ตัว65ตัดนะคะตัดตัวท้ายล่าง24กับ90อันนี้นะคะชุดสุดท้ายก็เอาไว้ลุ้นถ้าหากนะคะใครที่เป็น FC ของแอดเหนือเมฆนีออนนะคะให้มาบนนะคะ852กับ953อันนี้นะคะลองลุ้นดู ส่วนนะคะแอดแพนนะฟันล่าง16 58กับ98 3หางตรงๆนะคะของแอดแพนวันนี้ สำหรับนะคะหวยชุดนี้จ๋าอยากฝากเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะคือ หวยซองแดงอ่ะงวดวันที่1นะคะ ให้มา475เข้าเต็มๆเลย2ตัวก็จะเป็น75กับ79ใช่ไหมคะแล้วคราวนี้มันแบบว่าเข้าไปแล้วแล้วงวดนี้16กันยาอยากให้ตามดูต่อนะคะอันนี้เขาให้แม่นจริงๆนะคะหลายท่านคือ confirm มาสั่งวิ่ง8ตัวเดียวนะคะ586กับ587นะ2ตัว85 86แล้วก็87นะคะอันนี้รับประกันเลยต่อมานะคะอันนี้ใบแดงผ่านไปอันนี้ใบดำนะคะเลขใบดำเนาะ งวดนี้นะคะชี้ขาดที่1ใบแดงกับใบดำอะไรจะแน่กว่ากันนะคะแคปไว้เลยนะ961กับ962นะฟันที่61 62แล้วก็69นะคะ ส่วนนะคะชุด2ตัวกับ3ตัวนะมันจะมาแบบคนละแบบกันนะคะชี้ขาด3นะคะ358กับ359ฟัน51 53 58แล้วก็59ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่แล้วเนาะ ให้มานะคะชี้ขาดที่7ใช่ไหมอาจจะเข้าทั้ง7บน7ล่างเลยนั่นก็คือ75กับ79ก็เอาไว้เป็นแนวทางต่อมานะคะแอดสมเนาะก็บนตรงๆให้มา067กับ076 2ตัว7667ล่าง7447นะคะ7447เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมซื้อไว้นิดๆหน่อยๆนะคะใบ2ใบ ปริศนาวัดบ้านค้อนะคะนม2กล่องอันนี้ตีนะคะตี729 724 449กับ294สำหรับแนวทางนี้จ๋าก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆดูไว้นะคะ ถ้านะ เคยออก42ยืน4ไว้อันนี้นะดูไว้เป็นแนวทางชุด2ตัว3ตัวถ้าไปตรงใจของหลายท่านชุดไหนก็เอาไปลุ้นกันดูละกันเนาะ ต่อมานะคะสำหรับเลขชุดนี้ของแอดตะวันกับสายน้ำนะไปล่างเลยนะคะงวดวันที่16กันยา54 51 50แล้วก็52 4ชุดนะคะ ต่อมานะคะ แอด19นะคะ ชุดผ่าดับนะ16กันยานะคะ64เน้น 47 67นะคะส่วนตัวเต็มนะคะให้มา4ชุดนะ46
และ
47 66แล้วก็67แต่เน้นหนักๆที่47นะ ต่อมาสำหรับของเขยจัดให้เลขนี้มันอั้นหรือยังนะคะ216 127 726กันนะคะ727แล้วก็827นะคะใครที่เป็น FC เขยจัดให้เขยบุรีรัมย์นะคะจัดไปเลย ต่อมาของคนคอหวยนะโค้งสุดท้ายสรุปแล้วนะคะ ให้มานะคะ49 29กับ429ชุด3ตัวนะ429อันนี้นะคะดูไว้เลยนะคะ เพจเลขประมูลกองฉลากคำนวณใหม่นะ16กันยานะคะ
27 32 แล้วก็ 70 นะคะสำหรับของเพจเลขประมูลกองฉลากให้แนวทางมาเพื่อนๆก็เอาไว้ลุ้นกันนะส่วนแอดดุยนะคะ งวดนี้ให้มาเหนือกับใต้นะ067 967 568 768 อันนี้ตัวเน้นนะคะ ดูปากกาแดงนะคะเน้นท่าใต้นะคะหรือล่างเนาะก็56 58 แล้วก็68นะคะ
สำหรับชุดกัปตันใหญ่โตงวดนี้บนล่างเลย473แล้วก็472 673กับ672 73กับ72ก็น่ารุ้นนะคะ2ตัว52 54แล้วก็58เดี๋ยวมาดูนะคะว่าจ๋าอยากฝากชุดไหนเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันในงวดนี้นะคะ
สำหรับข้อมูลที่จ๋าได้ลงไปแล้วนะคะทั้งหมดเลยก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ไปหาซื้อล็อตกันนะคะมีเวลาอีกหนึ่งวันนะคะพรุ่งนี้นะเราก็จะได้มาลุ้นกันแล้วว่างวดวันที่16กันยาจะออกตัวไหนแล้วคราวนี้นะคะอีกหนึ่งชุดที่จ๋าอยากฝากให้เพื่อนๆติดตามนั่นก็คือหวยซองแดงนะคะคือก็ให้แนวทางมาแล้วเขาบอกว่าให้แม่นจริงหรือเปล่านะคะอันนี้ให้เพื่อนๆติดตามนะคะให้เพื่อนๆติดตามเอาไว้ก่อนหรือไม่งั้นก็แคปเอาไว้นะคะขออภัยด้วยนะคะที่เสียงจิ้งหรีดมันดังนะคะช่วงนี้นะน้ำท่วมแล้วค่ะเนี่ยน้ำลดแล้วมันก็เลยแบบเหมือนออกมาจากรูแล้วอะนะคะอ่ะแล้วก็ยังไงนะคะถ้าหากฝากนะคะก็คือฝาก9779อีกหนึ่งชุดนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ แบบว่าไม่รู้จะซื้อหวยตัวไหนลองดูละกันนะคะสุดท้ายนี้จ๋าขอขอบคุณ FC ที่อยู่ที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจจ๋าเรื่อยมาเนาะก็ บอกว่า มี FC บางท่านนะคะบอกว่าให้ใจไปหมดเลยขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้ใจกับจ๋านะเดี๋ยวยังไงนะคะพรุ่งนี้มาลุ้นกันถ้าใครได้โชคก็อย่าลืมบอกจ๋าด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ